โอ้ย เงินพี่จ่อยมีอยู่ 4,000 แม่นบ่
มาให้ละ 10,000
มีเงิน 10,000 เดียว
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวซอน Channel กับช่วงแลงๆ เนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็เลิกงานมาแล้วเนาะ แต่ตอนเฮ็ดงานเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮาคาเฮ็ดงาน เฮาก็บ่ได้เล่น เพิ่นก็บ่ให้โทรศัพท์หั้นนะ และประมาณตอนเที่ยงเนาะ เฮาสิมาเล่าสู่ทุกคนฟัง ประมาณตอนเที่ยงเฮาเห็นแชท บ่าวซอนจับโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นแชท แชทอีแม่แชทมา เด้งขึ้นมาว่าส่งข้อความเสียงมา บ่าวซอนก็เข้าไปฟังเบิ่ง แล้วเพิ่นว่า บักอ้าย เพิ่นว่า เว้าแบบ เพิ่นเว้าเนาะ ว่าบักอ้าย เคยเอิ้นว่าบักอ้าย มีเงินอยู่บ่ เพิ่นว่า แม่สิไปหาหมอมื้ออื่นหั้นนะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้าคำนี้ขึ้นมาแล้ว ตื้นตันใจเลย แบบซึ้งเลย คิดเลยว่า โอ้ย เฮามาเฮ็ดงาน เฮามีภาระเนาะ แบกภาระไว้เต็มบ่า ซึ่งเฮาก็ได้ยินคำนั้น เฮาก็อึ้งเลย จนบ่มีกะจิตกะใจเฮ็ดงานเลยตอนนั้นนะ กับคำที่แม่เว้าว่า บักอ้ายมีเงินอยู่บ่ แม่สิไปหาหมอมื้ออื่น เพิ่นสิไปเอายาอยู่ประเทศไทยเนาะ อยู่อุบล เฮามาได้ 1 เดือน เฮาก็ยังบ่ทันได้เงินเนาะ ก็บ่ทันได้เงินเป็นก้อนเป็นหยัง หาก็ได้พอได้แต่ค่ารถกับค่าต่อบัตร และคือตอนนี้เฮาเฮ็ดงานได้ประมาณ 20 กว่ามื้อแล้วเนาะ บ่ทันฮอดเดือน เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานวันที่ 6 เฮาก็ จั่งใดก็ เฮาก็สิรวบรวมเงินที่หลังจากที่เฮาเฮ็ดงานได้ 20 กว่ามื้อ เฮาไปต่อบัตร ค่าบัตรต่อบัตรก็ 3,500 เนาะ เฮาก็เหลือเงินอยู่ประมาณ บางครั้งก็เหลือเงินอยู่ประมาณ 1,000 กว่า 1,000 กว่า 2,000 นี่แหละ แล้วเฮาเฮ็ดงานได้ 3 มื้อ เฮาก็สิมาเบิ่งเนาะว่าเฮาสิได้เงินจักบาทนะ ฝากไปให้คนทางบ้านเนาะ พ่อกับแม่ ถ้าบ่พอ เฮากะว่าสิโอนไปประมาณ 5,000 เนาะ ถ้าได้ประมาณ 2-3,000 นี่ เฮาก็สิยืมเอื้อยจัก 2,000 แล้วก็ใช้เพิ่นเนาะ เพราะว่าคันสิฝากเมือน้อยก็เพิ่นก็มีอันนั้น แนวค่าใช้จ่ายหลายเนาะ ไปหาหมอ คันเฮามาเฮ็ดงานได้บ่ทันฮอดเดือน บ่ทันได้เงินปานใด แล้วก็สิยืมเอื้อยไปก่อนเนาะ แล้วถ้าเอื้อยมา เฮาสิยืมเอื้อย แล้วมาเบิ่งเงินเฮาก่อน เฮาจะได้จักบาท อันนี้ก็ 500 เนาะ 500 ເຮົາເຮັດງານໄດ້ 3 ມື້ ນີ້ກໍໄດ້ມື້ລະ 400 ຈັກຊິໄດ້ເທົ່າໃດ ເຫຼືອຕໍ່ບັດ ເຫຼືອເຊົ່າຄ່າຫ້ອງ. ອັນນີ້ໄດ້ 300 ດີຫວ່າ. ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ. ອໍ ນີ້ໄງ 400 ນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາເຮັດງານໄດ້ 3 ມື້ ເຮົາກໍໄດ້ເງິນອັນນີ້ 500. ນີ້ຄືເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ເອົາເຂົ້າຖົງເລີຍ ງານ 3 ວັນ ນີ້ກໍ 3 5 6 7 8 9 ແລ້ວກໍ 10 ຄືເຮົາເຮັດງານ 3 ວັນ ເຮົາໄດ້ເງິນ ນີ້ກໍ 1,100 ເນາະ. 1,100 ເບິ່ງເຮົາມານັບ ນີ້ກໍ 70 ບາດ ເຮົາໄດ້ຕິບເນາະ ອັນນີ້ ເມື່ອເຮົາເຮັດງານໂອ ເພິ່ນໃຫ້ 50 ແລ້ວກໍເຮົາໄປຂົນຂອງຊ່ອຍບ້ານຂ້າງໆ ເພິ່ນໃຫ້ 20 ບາດເນາະ. ເຮົາໄດ້ນີ້ເຮັດງານ 3 ວັນ ເຮົາໄດ້ເงิນ 70 ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 3 ວັນໄດ້ 1,200 ເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາໄດ້ລະ 1,200 70 ບາດ ເກັບໄວ້ກ່ອນ ເຮົາເກັບໄວ້ກ່ອນ 1,200. ເຮົາຈະມາເບິ່ງເຮົາຊິໄດ້ຝາກເງິນໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນເທົ່າໃດເນາະ. 1,200 1,300 1,200 1,300 ອັນນີ້ຄືເງິນທີ່ເຮົາເຮັດງານມາໄດ້ 20 ກວ່າມື້ເນາະ. 1,300 1,400 1,500 1,600 1,700 1,800 1,900 2,000 2,100 2,200 2,300 2,400 2,500 2,600 2,700 2,800 2,900 3,000 3,000 ແລ້ວກໍ 3,100 ອັນນີ້ຄື 1,100. ເຮົາໄດ້ເງິນເຮັດງານ 20 ກວ່າມື້ ຕອນນີ້ເຫຼືອເງິນຢູ່ 4,000 ກວ່າເນາະ. ໄດ້ແລ້ວ ເຫຼືອເງິນຢູ່ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕໍ່ບັດມາແລ້ວ ເຫຼືອເງິນຢູ່ 4,000 4,100 ເນາະ. ເງິນກ້ອນແລກ. ໂອ້ ດີໃຈແຮງທຸກຄົນທີ່ໄດ້ເງິນຝາກມາໃຫ້ຄົນທາງບ້ານເນາະ 4,100 4,100 เฮาว่าสิยืมเอื้อยจัก 1,000 เนาะ ให้มันฮอด 5,000 แล้วฝากไว้ค่ารถเพิ่นไปหาหมอ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเพิ่นก็หลายเนาะ เฮาก็ โอ้ ส่ำนี้ก็ภูมิใจดีใจเลยทุกคน เฮาได้เงินมาหาเงินหาเฮ็ดงานเก็บเงินมาให้คนทางบ้านเนาะ ให้พ่อแม่ภูมิใจเนาะ เดี๋ยวเฮาถ้าเอื้อยมา เฮาถ้าเอื้อยมา เฮาสิไปยืมเพิ่น 1,000 เนาะ ให้มันฮอด 5,000 เฮาสิไปหาเอื้อยอยู่ตลาด ให้เพิ่นฝากเมือให้เนาะ จะได้ก็รอติดตามเบิ่งเนาะทุกคน ປຶກສາເດີ້ ຄັນເຊົາເຮັດລະບໍ່ຊ່ອຍໄດ໋.
ມຶງລືມຕາແລ້ວມາເດັດ ຢືນເຮັດງານກໍວ່າເລີກແລ້ວ ເຂົາວ່າ ໂອ້
ຊິອັນນະ ຊິຝາກເງິນເມືອ
ຝາກເງິນເມືອຈັກບາດ?
ຊິຢືມຈັກ 10,000.
ຢືມນຳໃຜ?
ຢືມນຳເຈົ້ານະ.
ເອື້ອຍຊິຝາກເງິນເມືອຊື້ເສົາມື້ອື່ນ.
ເອີ
ສັ່ງເຂົາແລ້ວ
ມາໃຫ້ 10,000.
ມີເงิນ 10,000 ດຽວ. ເອີ ໃຫ້ບໍ່ໄດ້ແລ້ວຄ່ະຄຸນນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າຫຍອກຊື່ໆ ໂອນຈັກ
ມຶງຄືເລີກງານແລ້ວ?
พี่สั่งแล้วค่ะพี่ ถ้าพี่ไม่มีตังค์เขาก็โดน
ຢືມ ຮະ? ຈັກເປັນຈັ່ງໃດ ມັນມື້ນີ້ມັນຝົນຕົກກໍເລີຍປິດຮ້ານໄວ.
ໄດ້ເທົ່າໃດ?
ໂອ້ຍ ເຈີ
400 400 ສ່ຳເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ເຫຼືອອັນນະບັດຈັກເທົ່າໃດວະ ເຫຼືອອັນນະບັດກໍລວມທັງມື້ນີ້ກໍໄດ້ 1,200 1,270 ເອີ 4,200 470 ລວມທັງໂຕເກົ່າກໍ 4,000 ກວ່າບາດ.
ເຮັດງານບໍ່ເຖິງເດືອນໄດ້ເງິນ.
ຊິໂອນເມືອຈັກ 5,000 ນີ້ ຢືມ ມາໃຫ້ຢືມແດ່ຈັກ 1,000 ໃຜກໍໄດ້. ນ້ຳຕານນີ້ເງິນເດືອນຜົວມັນອອກຈັກ 1,000 ໃຫ້ມັນຮອດ 5,000 ພຸ້ນນະ.
ສອນ
ລາວຊິໄປຫາໝໍມື້ອື່ນ.
ສອນ
ຫຶ?
ຊິໂທຫາອີຝົນຢູ່.
ໂທວ່າ
ມັນຢືມເງິນເອື້ອຍໄປ 1,500 ມັນຍັງບໍ່ມາໃຫ້ເອື້ອຍ.
ເອົານ້ອງອີຕານນະ 1,000 ຜົວມຶງນະ.
ເອື້ອຍນະ ສອນເອີຍ ລູກກໍ 4,000.
ເອີ
ດຽວຄັນເຫຼືອເບິ່ງກ່ອນ.
1,000 ນະ ໃຫ້ມັນຮອດ 5,000.
ເອື້ອຍ
ໄດ້ແຕ່ເຫຼືອແຕ່ 4,000.
ເອື້ອຍສັ່ງ 26 ໂຕ
ຫາກມື້ອື່ນນີ້ໄດ້ເລີຍ ໂອນໄປຕອນນີ້ທັນບໍ່ວະ?
ທັນນະ.
ເຊັນຢູ່ບໍ່ ໃຜເຮັດຫຍັງຢູ່?
ຮະ? ທັນຄືເກົ່າແລ້ວ.
ໂອນຈັກບາດ?
5,000 ເງິນໃນຖົງມີ 4,000 ນະ ຊິເອົານຳໃຜອີກ 1,000 ບັດນີ້?
ເງິນເອື້ອຍນີ້ບໍ່ມີເງິນຢູ່ຫ້ອງ.
ນະ ตอนสิเดิกๆ 3 8 9 โมงได้บ่ ถ้าเขาถ่ายตาลเมือเลย เอาน้ำมันก่อน 1,000 เมือห้อง บ่ทันเมือห้อง
ได้หั้นแหละ ลอง
เออ
ต้องไปเข้าเซเว่น
นี่จ้ะ ตอนเมือห้องว่าซะ
อีฝนก็ยืมเงินเดี๋ยวไป 1,500 ผัวเอื้อยบ่ได้ฮู้เด้
หึ
บอกบิ๊กบ่ได้ฮู้เด้ ฮู้จะมันสิด่าฮู้เลย
นี่เฮาก็มานั่งถ่าเอื้อยเลิกงาน เพิ่นเก็บฮ้านอยู่เนาะ นี่เฮาสิเอาเงินให้เพิ่นโอนเนาะทุกคน จักหน่อยถ่าเจ๊เพิ่นมาก่อน เฮาก็นั่งถ่าเพิ่นก่อนเนาะ คือ
เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องกระทืบ
นับเนาะ นับ
เหลืออยู่เงินน่ะ
เหลืออยู่ประมาณ 70 บาท
ฮะ
70 บาท อย่ามัน อย่ามัน หมื่นก็ได้นะ
เอานำเอื้อยไปก่อนก็ได้ คันจ่ายค่าห้องเอานำเอื้อยก่อนก็ได้
โอ้ย จ่ายค่าห้องก็จ่ายแล้วพุ้น เฮาเข้าเดือนใดวะ เออ เฮาเข้าวันที่หยัง วันที่ 10 ปลายพุ้น ได้อยู่ดอก เท่าไหร่อะ เอาให้ก่อน เศษมันนะ 70 บาท เออ 90 90 เออ
แล้วไม่มีใบยอใบอะไรเลย
ครบอยู่
มีใบยอด้วย
เนี่ยแป๊บนึง ดึงออกเมื่อกี้นี่แหละนะ
เจ็ด แปด เก้า 10
แม่มาแล้วนี่
อันนี้ฮอดอยู่ 10 เกิน 100 นะ เท่าไหร่เนี่ย เอาไว้ โอนส่ำนั้นแหละ ยืมก่อน 1,000 เดี๋ยวบ่เกิน 2-3 มื้อดอก แหม ไปแล้วเนาะทุกคน เฮาก็ดีใจแฮง
อันนั้นได้
ฮะ
บัญชียายดอน
เออ โอนโลด ไปแล้วเนาะ 5,000 ทุกคน ดีใจแฮง ภูมิแฮง ภูมิใจแฮงเนาะ ฝากเงินให้พ่อให้แม่เนาะ ก็ดีใจภูมิใจอยู่ ถึงน้อยสิ แต่ก็ภาคภูมิใจเนาะ เฮามาเฮ็ดได้บ่ฮอดเดือน แล้วก็สู้ต่อไปเนาะทุกคน จั่งใดก็ฝากติดตามเนาะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนสู้งานต่อไปเนาะทุกคน